กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมขออนุญาตย้อนกลับไปเก็บความเรื่องคดีแพรวาให้มันครบถ้วนสักนิดหนึ่งนะฮะ
อ่ะสั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ
สั้นๆสักนิดหนึ่งนะฮะ เรื่องของเรื่อง พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมคุมประพฤติเนี่ยนะครับกำลังสั่งตั้งคณะกรรมการสอบเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติ
ใช่คนที่
2ช็อตด้วยกัน
ค่ะ
ช็อตแรกคงจำกันได้นะครับ ศาล จำคุกแพรวาแต่รอลงอาญา
ค่ะ
และคุมประพฤติ3ปี
ใช่ค่ะ
ระหว่างคุมประพฤติ3ปีนั้นนะครับต้องทำงานบริการสังคมบำเพ็ญประโยชน์สักนิดหนึ่ง144ชั่วโมง ช็อตแรกที่มีการสั่งสอบข้อเท็จจริงเพื่อที่จะลงโทษทางวินัยก็คือเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติปล่อยปละละเลย
ที่กำหนดไว้ 3 ปี
ผ่อนปลนให้แพรวามาโดยตลอด
ค่ะในช่วง3ปี3 ปีแรก
ที่จริง กรมคุมประพฤติก็ได้จัดการจัดหาโรงพยาบาลทั้งรัฐทั้งเอกชนที่จะให้แพรวาไปบำเพ็ญประโยชน์
ค่ะ
ปรากฏว่าแพรวาไม่เอาเลยสักโรงพยาบาลที่กรมจัดหาให้
ค่ะ
ประสานให้ แพรวาบอกติดเรียนแพรวาขอผ่อนปลน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติก็ผ่อนปลนมาให้โดยตลอดจนกระทั่ง พ้นระยะคุมประพฤติ3ปี
ต้องขอขยายเวลาอีก1 ปี
พันตำรวจเอกนรัตน์มาทราบภายหลังต้องไปวิ่งขอศาลขยายระยะเวลาคุมประพฤติจาก3เป็น4ปี
ค่ะ
นะครับเพราะมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องต้องบริการสังคมให้ครบ144ชั่วโมง
ค่ะ
นี่ก็คือช็อตแรกปล่อยปละละเลยได้อย่างไร
ค่ะมีการสอบนะคะในส่วนผู้เกี่ยวข้อง
จนกระทั่งจะหมดระยะเวลาการคุมประพฤติ
ค่ะ
จึงตั้งกรรมการสอบนี่ช็อตที่หนึ่ง
นั่นคือช็อตแรก ช็อตแรกที่มีการสอบนะคะอีกช็อตหนึ่งค่ะ
อีกช็อตหนึ่งก็คือ อยู่ๆแพรวาก็บอกว่าไปบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ90 ชั่วโมง
90 ชั่วโมงมีหลักฐานลายเซ็นอะไรต่างๆนะคะมีการรับรองจากโรงพยาบาลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของกรมคุมประพฤติไปตรวจสอบด้วย
และปรากฏว่ารองผอ.พระมงกุฎพันเอกพีรพลปกป้องก็เอารูปแพรวากำลังตัดเล็บผู้ป่วยในพระมงกุฎมาโชว์สื่อโชว์สังคม
ค่ะ บอกนี่ไงไป
มาโชว์กรมคุมประพฤตินี่ไงยืนยันว่าได้บำเพ็ญประโยชน์จริงๆตัดเล็บผู้ป่วย
ได้มาจริงๆมาจริงๆ ค่ะมาจริงๆไง
บริการสังคม
ค่ะ
เป็นระยะเวลาจำนวนเท่านั้นเท่านี้ชั่วโมง
ค่ะ
ยืนยัน พันเอกพีรพลบอกว่าวันที่แพรวามาพระมงกุฎเจ้าที่คุมประพฤติก็ตามมาดูด้วยและยังได้คุยกับแพรวา
ค่ะ
พันตำรวจเอกนรัตน์ควันออกหูสั่งตั้งกรรมการสอบเป็นช็อตที่2เลย
เจ้าหน้าที่คนนี้แหละที่ไป
เจ้าที่คนนี้เจ้าที่ชุดนี้
รับรองแพรวานะคะบริการสังคม
ไปปรากฏตัวที่พระมงกุฎเสมือนไปรับรองแพรวานะ ทั้งที่ไม่มีหนังสือส่งตัวเป็นทางการจากกรมเลย
ค่ะแล้วไปได้ยังไงไปส่วนตัวหรือไปอย่างไร
ไปได้อย่างไรไปได้อย่างไรไม่มีหนังสือนำส่งตัวจากกรม
ว่าให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎและเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติไปได้อย่างไร
โรงพยาบาลที่กรมประสานไว้ให้ก็ไม่เอา
ค่ะ
อยู่ๆก็มาอ้างว่าไปบำเพ็ญประโยชน์ที่พระมงกุฎมีเจ้าที่ของกรมไปปรากฏอยู่ณที่เกิดเหตุด้วย พันตำรวจเอกนรัตน์ก็สั่งสอบเจ้าที่ชุดนั้นคนนั้นทันที ถือว่าคุณไปในฐานะส่วนตัวเพราะไม่มีหนังสือนำส่งจากกรมเช็คแล้วในสารบบสารบัญไม่มี
ไม่ได้ให้ไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎไง
ทำไมจึงอยากไปบำเพ็ญประโยชน์ที่พระมงกุฎ ทำไมไม่ไปบำเพ็ญประโยชน์ในโรงพยาบาลข้างๆบ้านที่กรมประสานไว้ให้
ใช่ค่ะ
ครั้งหนึ่งเคยประสานให้ไปที่ศิริราชก็ไม่ไปด้วยนะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้สิ อ่ะจบกันแค่นี้นะ
อ่ะจบกันแค่นี้ไปคิดกันต่อเองแล้วกันนะคะ
เนี่ยสื่อญี่ปุ่นเขาทำสกู๊ปนะ
โหเป็นเรื่องใหญ่นะ
กลายเป็นดราม่ากลายเป็นเรื่องอับอายขายขี้หน้าลูกคนรวยขับรถชนคนตาย
เป็นคนตายแล้วไม่ต้องโทษทาง
ขับรถประมาทมีเหตุเป็นเหตุให้มีคนตายไม่ต้องติดคุกถ้าเป็นศาลญี่ปุ่นติดคุกกันหัวโตแล้ว
นี่ไง เขาบอกว่าเตือนนักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวไทยอาจจะตายฟรีโอ้โหอย่างนี้ถือว่าเป็นการแรงมากนะคะในการโจมตีการท่องเที่ยวของไทยเลยนะคะ
โอ้มันแรง อ่ะจบกันแค่นี้ก่อนนะ ตัดกลับไปอีกเรื่องหนึ่ง ผมเพิ่งรู้นะ
ค่ะ
มันมีร่างกฎหมายฉบับหนึ่งไปค้างอยู่ที่คณะรัฐมนตรี กำลังจะผ่านคณะรัฐมนตรี แล้วนำเสนอไปที่สนช.
สนช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เป็นขั้นตอนการออกกฎหมายตอนนี้อยู่ในมือครม.นั่นคือ
ถ้าสำนักงานประธานศาลฎีกาไม่ร้องขึ้นมาไม่ตะโกนขึ้นมาดังๆนะสังคมก็ไม่รู้หรอกมีร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วย
มีกฎหมายฉบับนี้นะคะชื่อว่า
ชื่อว่า
พระราชบัญญัติมาตรการแทนการฟ้องคดีอาญาค่ะ
อีกครั้งครับ
มาตรการแทนการพระราชบัญญัติมาตรการแทนการฟ้องคดีอาญา
สาระมันก็คือเป็นการให้อำนาจอัยการในการสั่งฟ้องไม่ฟ้องคดีอาญาที่มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี
ค่ะรวมถึง
และให้อำนาจรวมถึงการสั่งคุมประพฤติแทนการฟ้องด้วย โดยไม่ต้องนำตัวส่งฟ้องศาล
ค่ะ
สั่งคุมประพฤติแทนการฟ้องได้เลย
ค่ะ
มันเท่ากับใช้อำนาจแทนศาล
ใช้อำนาจ
เป็นการตัดกระบวนการพิสูจน์ความถูกความผิดในศาล
ค่ะ
ผู้เสียหายกระทบแน่ๆแต่ผู้กระทำผิด
ใช่แล้วเขาบอกเป็น ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์แน่ๆ
ใช่เขาบอกเรื่องนี้เป็นการตัดสิทธิ์ของผู้เสียหายนะคะซึ่งทางศาลเองก็มีการทักท้วงในเรื่องนี้ค่ะ
เอาละครับเราจะไปกันที่อัยการสูงสุดนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องเราก็ไม่รู้ว่ามีร่างกฎหมายฉบับนี้
มันเงียบมากนะที่ผ่านมา
เราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคืบหน้าถึงขั้นไปอยู่ที่ครม.
ค่ะ
กำลังจะผ่านไปที่สนช.
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณชาญณรงค์ปราณีจิตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ซึ่งไปประจำอยู่สำนักงานประธานศาลฎีกาไปยื่นหนังสือต่ออาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนช.
ศาลอุทธรณ์ ใช่ค่ะ
เพื่อคัดค้าน
ร่างพรบฉบับนี้
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้กับร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริพารนะคะอัยการสูงสุดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณพงษ์นิวัฒน์ครับร่างพระราชบัญญัติมาตรการแทนการฟ้องคดีอาญานั้นนะครับ
ครับ
สาระของมันเริ่มมีการคัดค้านและศาลบอกว่า สาระของมันเป็นการให้อำนาจอัยการเนี่ยในการสั่งฟ้องไม่ฟ้องคดีอาญาโทษไม่เกิน5ปีและรวมถึงสั่งคุมประพฤติแทนการฟ้องเท่ากับใช้อำนาจแทนศาลไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
คุณพงษ์นิวัฒน์ว่าอย่างไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องการชะลอการฟ้องเนี่ย มีการจะเสนอเป็นกฎหมายมาเนี่ยมาหลายครั้งแล้วครับนานแล้วนะครับ
ค่ะ
เคยจะเสนอมาหลายรัฐบาลแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ ครับแต่ว่าก็ยังไม่ สามารถที่จะมาถึงที่สภาได้นะครับ อันนี้
อืม
ผมขอพูดนิดหนึ่งว่าในส่วนของประโยชน์ของพระราชบัญญัติฉบับนี้เกี่ยวเรื่องการชะลอการฟ้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะชะลอการฟ้องเนี่ยจุดประสงค์ของการชะลอการฟ้องก็คือสำหรับผู้ที่กระทำผิดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ
อืม
ครับโทษไม่เกิน5 ปี
ที่โทษไม่เกิน5 ปีหรือว่าคดีที่กระทำโดยประมาทเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะอยู่ในหลักเกณฑ์ในเงื่อนไขหนึ่งที่จะ ใช้มาตรการชะลอการฟ้องนี้ได้นะครับ
ชะลอการฟ้อง
ค่ะ
แต่ว่า
ครับ
อืม
อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าพนักงานอัยการจะมาใช้มาตรการตรงนี้ได้เลยนะครับพอเป็นคดีที่อยู่ในเกณฑ์ตรงนี้แล้วเนี่ยว่าความผิดประมาทหรือ
โอเค
โทษจำคุกไม่ถึง5 ปีและตรงนี้เนี่ยหรือว่าความผิดเล็กน้อยตรงนี้เนี่ยหรือปรับสถานเดียวอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
พนักงานอัยการจะมาใช้มาตรการชะลอการฟ้องทันทีไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันต้องมีเงื่อนไขต่างๆเยอะนะครับ
ครับ
ซึ่งในกฎหมายจะกำหนดไว้เลยว่าต้องเข้าเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ก่อนนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการสืบเสาะด้วยนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็มีเงื่อนไข ว่าผู้เสียหายจะต้อง ยินยอมนะครับผู้ต้องหายินยอมและอีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้ผมถือว่าข้อสำคัญมากส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วใช้ มาตรการที่ให้พนักงานอัยการจะดำเนินการตรงนี้เนี่ยก็คือดูถึงสังคมด้วยนะครับ
ครับครับ
มันจะ
อืม
ต้องคำนึงถึงสังคมด้วย
ในกฎหมายนี่ก็ถึงด้วยเพื่อว่าการที่จะชะลอการฟ้องตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับสังคมหรือไม่
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นเงื่อนไข
ครับ
อืม
อย่างหนึ่งที่จะมาพิจารณาว่าจะชะลอการฟ้องหรือไม่ด้วย
โอเคแต่
นะครับ
ค่ะ
ผมย้อนนิดหนึ่งนะครับคุณพงษ์นิวัฒน์ครับ
ครับ
ร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นดำริของสำนักอัยการสูงสุด ที่ตั้งแท่นเสนอขึ้นมาและพยายามจะเสนอมาหลายรัฐบาลและเพิ่งมาสำเร็จรัฐบาลนี้ถูกต้องไหมฮะ
คืออย่างนี้ฮะก็ พยายามที่จะเสนอเป็นกฎหมายเนี่ยคือมีการเสนอมาตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ผ่านการพิจารณามา หลายขั้นตอนแล้วนะครับแต่พอดีจังหวะที่ว่าพอถึงจังหวะที่จะเข้าสภาหรืออะไรเงี้ยก็มีเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงทางปกครองกันบ้างตรงส่วนนั้นก็ทำให้กฎหมายเนี่ยสะดุดไปอยู่ครับตรง
ค่ะ
และต้อง
นี้
อืมกลับมาใหม่
กลับมานับหนึ่งเสนอรัฐบาลใหม่ทุกครั้งไป
ครับก็เสนอไปครับแต่ว่า
ขณะนี้มันไปถึงขั้นตอนไหนแล้วฮะขณะนี้ครับ
คนนี้ ตอนนี้ถ้าที่ผมทราบนะครับก็อยู่ที่คณะรัฐมนตรีครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้มาที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติครับอยู่ที่คณะรัฐมนตรี
รอเข้าคณะรัฐมนตรีหรือผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วครับ
น่าจะผมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจขั้นตอนตรงนี้นะครับแต่ว่า เท่าที่ทราบยังมีการส่งไปให้กิจการดูทบทวนนิดหน่อยแล้วก็กลับไปจากกิจการแล้วนะครับที่ว่า
อ๋อส่งให้กฤษฎีกาไปทบทวนนิดหน่อย
อ๋ออยู่ แล้วก็ส่งกลับมาครม.
ครับ ครับส่งกลับครม.
แล้วก็ส่งกลับครม.แล้วนะฮะ
แล้วครับ
ค่ะ
รอเข้าครม.
ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ครม.จะพิจารณาขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่งแล้วคงจะ
เป็นขั้นสุดท้าย
อืม
แล้วก็ส่งสนช.
ตรงนี้ครับ ครับครับครับ
ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะฮะ
ครับ
ย้ำนะครับ มาตรการแทนการฟ้องตามร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นใช้กับคดีอาญาที่โทษจำคุกไม่เกิน5ปีเท่านั้น
ครับครับ
ถ้าเกิน5ปีไม่ได้
เกินไม่ได้ครับไม่ได้ครับแล้ว
สมมุติ
ครับ
คดีเจนภพซิ่งเบนซ์ไปชนท้ายฟอร์ดแล้วมีคนตาย2ศพนั้นนะครับกรณีอย่างนี้เนี่ยใช้มาตรการแทนฟ้องแทนการฟ้องได้ไหม
ครับครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการที่จะใช้มาตรการตรงนี้ไม่ใช่ว่าแค่ไปกระทำโดยประมาทแล้วก็โทษไปถึง5 ปีแล้วจะดำเนินการชะลอการฟ้องได้ไม่ใช่นะครับก็
ค่ะดูอะไร
ครับครับ
คงต้องดูเงื่อนไขอื่นๆตามกฎหมายด้วยครับ
อีกคะ ค่ะเช่นอะไรบ้างคะอย่างกรณีคดีเจนภพเนี่ยต้องดูเงื่อนไขอะไรประกอบด้วยไหม
อือหือ
คือ
คะ
เงื่อนไขต่างๆก็จะมีนะครับในร่างกฎหมายเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
เงื่อนไขที่จะให้ดำเนินการนะครับก็
เงื่อนไขหลักๆกันนะครับ
ก็จะมีอย่างเงี้ยคือ ไม่เคยรับการชะลอการฟ้องแต่ว่าถ้าเกิดกฎหมายนี้ใช้ไปแล้วในนานเนี่ยนะครับก็คือไม่เคยรับ
ไม่เคยต้องโทษมาก่อนใช่ไหมฮะ
การชะลอการฟ้องแต่กรณีที่กฎหมายนี้
ไม่เคยใช้สิทธิ์ชะลอการฟ้องมาก่อน
ถ้าเกิดหมายใช้ มาเรื่อยๆแล้วเนี่ย คนที่จะได้รับการได้ใช้มาตรการนี้ต้องไม่เคยได้รับการชะลอการฟ้องมาก่อนหรือว่าเคยแต่ว่าพ้นมาแล้ว5 ปีนะครับพ้นจากการชะลอการฟ้องมาแล้ว5
อืม
ปีถึงจะอยู่ในเงื่อนไขที่จะใช้มาตรการตรงนี้ได้นะครับและอีกอันก็คือไม่เคยรับโทษจำคุกต้อง
ค่ะ
ขอศาลสูงสุดให้จำคุกเนี่ยนะครับเว้นแต่เป็นคดีที่กระทำโดยประมาทหรือโทษแล้วก็พ้นโทษมาแล้วเกิน5 ปีมันก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วยหลาย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เงื่อนไขนะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็
ครับ
ถ้าเกิดเคยรับการรอการโทษหรือรอกำหนดโทษแล้วก็ต้องพ้น ซึ่งกระทำโดยประมาทหรือลงโทษเนี่ยนะครับก็ต้องพ้นระยะเวลาการรอโทษหรือรอโทษแล้วเกิน5 ปีเหมือนกันคือจะมีกรอบมีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเยอะนะครับตรงส่วนนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นคดีที่ผู้เสียหาย ที่มีอำนาจฟ้องคดีอาญานะยินยอมด้วยนะครับแล้วผู้เสียหายยินยอมด้วยอันนี้คือเงื่อนไขเบื้องต้นก่อนนะฮะอันนี้คือประเด็นเบื้องต้นที่จะมาพิจารณาก่อนว่าจะใช้มาตรการหรือไม่
ครับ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 ย้ำนิดนึง
นะครับ และนอกจา กตรงนี้แล้วเนี่ยนอกจากเงื่อนไขตรงนี้แล้วยังมีอันนี้ที่ผมก็มองว่าสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือ
คือ
พนักงานการดำเนินการ ตามที่เห็นสมควรได้นะต่อไปก็ได้จากกรณีที่จะจอผู้เนี่ยอย่างที่ท่านบอกแล้วว่ามันต้องคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เสียหายผู้ต้องหานะครับและอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือสังคมด้วยนะครับ จะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของสังคมด้วยเพราะฉะนั้นในกรณีที่จะชะลอการฟ้องได้เนี่ยไม่ใช่ว่า อัยการจะไปใช้มาตรการชะลอการฟ้องได้เลยนะครับก็ต้องดูถึงประโยชน์ของผู้เสียหายผู้ต้องหาแล้วก็สังคมด้วยอันนี้อันสุดท้ายเนี่ยที่ผมขอเน้นนิดนึงคือเกี่ยวกับสังคมด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีอัยการจะไปใช้มาตรการตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับครับแล้วคุณพงษ์นิวัฒน์ครับเมื่อสักครู่ผมฟังไม่ค่อยชัดนะครับ
ครับ
เมื่อสักครู่หนึ่งในเงื่อนไขในการที่จะใช้อำนาจตามนี้นั้นนะครับก็คือ
ครับ
ผู้เสียหายต้องยินยอมให้ใช้อำนาจตามนี้ด้วยใช่หรือไม่ครับ
อ๋อใช่ครับคือถ้าผู้เสียหายผู้
ถ้าผู้เสียหายไม่
ไม่
ต้องหา
ยินยอม
ยินยอม
ถ้าผู้เสียหายไม่ยินยอมก็ไม่ได้
ถ้าเผื่อไม่ยอมก็ไม่ได้ครับไม่ได
ก็ใช้ไม่ได้ก็จบเลยอยู่ที่ผู้เสียหายด้วย
้ครับ ก็ต้องดำเนินคดีต่อไปครับครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับดังนั้น ผู้กระทำผิดก็จะต้องไปเคลียร์กับผู้เสียหายให้ยอมด้วยว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ
คือต้องเป็นที่พอใจทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างอีกอันนึงที่ผมอยากจะพูดนิดนึงเพราะว่าในกฎหมายจะเขียนไปด้วยคือนอกจากผู้เสียหายผู้ต้องหาแล้วเนี่ยนะครับต้องดูถึงสังคมด้วยนะครับ
ค่ะหมายถึงยังไงคะสังคม
ครับมันจะมีเงื่อนไข ก็คือฮะต้องเป็นที่ยอมรับคือการพิจารณาในการที่จะใช้เงื่อนมาตรการชะลอการฟ้องเนี่ย อาจจะต้องมันจะมีกฎหมายเปิดกำหนดไว้ด้วยนะว่าอาจจะต้องเชิญผู้ทรงคุณวุฒินะครับผู้ทรงคุณวุฒิ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆตามความเหมาะสมของรูปคดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาร่วมในการที่จะหารือด้วยในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ซึ่ง
อ๋อครับ ครับ
บุคคล ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย อันหนึ่งที่กฎหมายระบุไว้เนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่เป็นที่ยอมรับจากผู้ต้องหาจากผู้เสียหายหรือชุมชน
ครับ อืม
พนักชุมชนก็อันนี้ก็คือสังคมเนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้มา
อืม
ร่วมพิจารณาด้วยว่าคนที่จะใช้มาตรการนี้หรือไม่
ได้หรือไม่
ครับครับครับ
โอเคสรุปก็คือสองเงื่อนไขสำคัญในการที่จะใช้อำนาจตามนี้นั้นก็คือ 1.
ผู้เสียหาย
ผู้เสียหายต้องยอมรับ
ครับ
2. ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งถือเป็นตัวแทนสังคมให้ความเห็นว่าเห็นสมควรเห็นสมควร
ยินยอมด้วย ครับก็ต้องมา ร่วมพิจารณาด้วยครับมาร่วมพิจารณาคือมาร่วมพิจารณาหารือด้วยในส่วนนี้ครับครับครับ
จะมาร่วมพิจารณาว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ผู้ทรงคุณวุฒิ
แล้วก็ผู้ต้องหาก็ยินยอมด้วยนะครับมันมีเงื่อนไขเยอะครับผู้ต้องหายินยอมด้วยครับ
ค่ะ การเลือกผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงคุณวุฒิข้างนอกที่จะเข้ามาดูนี่จะเลือกยังไงและใครเป็นคนเลือกและทั้งสอง
ใครเลือก
โอ้อันนี
ฝ่ายต้องยอมรับไหม้
คงจะเป็นเดี๋ยวต้องไปว่าอะไรอีกทีนะครับในหลักการพูดแค่หลักการก่อนเลยก็คือตรงนี้ว่าผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่เป็นที่ยอมรับนะครับหรือว่าชุมชนจากยอมรับจากทั้งผู้ต้องหาหรือผู้เสียหาย
ค่ะ ค่ะ ทั้งสองฝ่าย
หรือว่าจากชุมชนด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
มันจะมีกฎหมายจะเขียนไว้เนี่ยมีชุมชนด้วยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับเอ๊ะและถ้าเช่นนั้นถ้าใส่เงื่อนไขไว้เยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ
ถ้าเช่นนั้นทำไมสำนักงานประธานศาลฎีกาจึงเข้ายื่นหนังสือต่ออาจารย์พรเพชรประธานสนช ดักคอดักทางไว้เลยตีปาหน้าทรายไว้เลยว่าถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้ส่งถึงสนชอย่าให้ผ่านนะเพราะเหตุว่ามันไปกระทบอำนาจศาลไปอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นนะครับ
ตัดสิทธิ์ผู้เสียหายด้วย
ทำไมสำนักงานประธานศาลฎีกาจึงคัดค้านครับ
ผมคิดว่าคงจะไม่ใช่ครับ ไม่ได้ครับ ค่อยเขียนเนี่ยอาจจะเป็นยังไงผมไม่ทราบแต่ว่าผมคิดว่า อาจจะมองในมุมที่ไม่ เห็นด้วยบางอย่างตรงนี้มากกว่านะครับเป็นการแสดงความเห็นมากกว่า
มองว่าไปใช้อำนาจแทนศาลอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป็นการแสดงความเห็นเป็นการแสดงความเห็นมากกว่าคือไม่ใช่ว่า ผมจะคือถ้าไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าถ้าไม่เห็นด้วยกับหลักการในส่วนนี้แต่ว่า จะไปบอกว่าถ้าคัดค้านเลยถ้าทีเดียวเลยผมก็ยังไม่คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะเพียงว่าแสดงความเห็นว่าทางประธานทางศาลฎีกาทางศาลเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยในส่วนนี้เองครับ
อืมอืม
ค่ะ
อะไร ก็เป็นมุมมองความเห็นของแต่ละฝ่ายไปนะครับก็คงจะเป็นส่วนนั้นครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับไฮไลท์ของร่างกฎหมายฉบับนี้อยู่ที่การให้อำนาจอัยการในการสั่งไม่ฟ้องคดีและสั่งคุมประพฤติ ผู้กระทำผิดแทนการฟ้องร้องได้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับครับ ครับแต่ผมขออนุญาตที่จะพูดนิดหนึ่งว่าประโยชน์ของการเนี่ยมันจะมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงบ้าง
คือ ไม่ใช่ว่าให้อัยการมาทำตรงนี้แล้วอัยการจะมีอำนาจมากมายอะไร อย่างที่บอกคือการจะทำได้ก็ต้องมีเงื่อนไขเยอะมากมายตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
และถ้ามองในแง่ของ การลดจำนวน คนที่จะต้องไป เข้าคุกสมมตินะครับเข้าคุกเนี่ยมาตรการตรงนี้จะช่วย
อืม
ครับ
ในส่วนหนึ่งและเป็นการลดปริมาณคนไม่ให้ล้นคุกส่วนหนึ่งได้เหมือนกันนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งก็คือการเยียวยาผู้เสียหาย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะตรงนี้การจะใช้มาตรการนี้ได้ผู้เสียหายต้องพอใจ เพราะฉะนั้นผู้เสียหายต้องได้รับการชดใช้ค่าเสียหายได้ต้องได้รับการดูแล
อืม
จนเขาพอใจแล้วเขาถึงจะเขายินยอมแล้วถึงจะดำเนินการได้อันนี้คือเป็นส่วนด้านผู้เสียหายนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนด้านผู้ต้องหาเองก็ถือว่ามาตรการตรงนี้ก็จะเป็นการ
ครับ
ให้โอกาสผู้ต้องหาในการที่จะกลับตัว
อือหือ
ค่ะ
นะครับเมื่อตัวเอง
อือหือ อือหือ
ผิดพลาดหรือเช่นกระทำผิดเล็กน้อยไปหรือว่าประมาททำผิดไปแล้วตรงนี้เนี่ย
อืม
ในการให้โอกาสตัวเองที่ว่ายังไม่ ต้องถึงกับฟ้องศาลแต่ว่าอยู่ในขั้นที่ว่าตัวเองที่จะเป็นมาตรการในการใช้การฟ้องว่าถ้าเกิดตัวเองสามารถกลับตัวแล้วทำตามเงื่อนไขที่กำหนดจากเกณฑ์ต่างๆในมาตรการชะลอการฟ้องได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องถูกฟ้องไอ้การที่ไม่ต้องถูกฟ้องเนี่ยผลก็คือถ้าถูกฟ้องไปแล้วนะครับก็จะต้องคำพิพากษา
ค่ะ
เมื่อต้องคำพิพากษาแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยบางความผิดเนี่ยมันจะเป็นอนาคตของเขาด้วยคือเขาต้องไปถูกจำคุกในระยะสั้นๆเนี่ยหนึ่งเข้าไปในจำคุกถูกจำคุกปั๊บประวัติเขาก็คือกลายเป็นว่าคนติด
อืม
ถูกจำคุกมาแล้ว เมื่อพ้นโทษมาเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าสังคมไทยเรายังไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่สำหรับคนที่พ้นโทษจำคุกมาส่วนหนึ่งตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็จะช่วยเขาตรงศาลเนี่ยให้โอกาสเขาที่จะได้กลับมา สู่สังคมแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ
มาประกอบอาชีพอะไร
ครับ
ได้ขึ้นเพราะว่าไม่ถือว่าเป็นคนที่เข้าไปจำคุกตรงนั้นนะครับอันหนึ่ง และอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อือหือ
ก็คือการที่ ใช้ตรงนี้เนี่ยจะทำให้ลดจำนวนปริมาณคนที่จะไป เข้าเป็นคุกนะฮะลดคนเขาลงไปส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นประโยชน์ในแง่มองในแง่ที่ว่าประโยชน์ที่จะได้รับ
ครับ
ค่ะ
ของการดำเนินงานตรงส่วนนี้นะครับอันนี้ครับ
ค่ะ เรียนถามนิดนึงนะคะถ้าเกิดเข้าสู่กระบวนการนี้แล้วเนี่ยการดำเนินการเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปสู่ในชั้นศาลได้ก็ถือว่าต้องจบตรงนี้หรือภายหลังผู้เสียหายจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นธรรมก็ตาม
ไม่ฮะ เอาบีฮะแล้วกฎหมายจะบอกด้วยครับว่าการที่จะมาฟ้องตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปโดยการฉ้อฉลนะครับ
โดยการ
ฉ้อฉลหรือว่าไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขต่างๆผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะไปยื่นต่อศาลได้ครับ
ค่ะ
ห
ยื่นฟ้องต่อศาลได้
มายถึงใครช่อฉนนะฮะหมายถึงใครช่อฉนนะฮะ
ยื่นฟ้องต่อศาล นะครับผู้เสียหายอาจจะถูกฉ้อฉลนะ
ถูกบังคับหรืออะไร
ถูกฉ้อฉลอาจจะถูกหลอกหรือถูกอะไรก็ตามนะฮะกฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ว่าถ้าหากว่าการดำเนินการเนี่ย
หรือยังไงคะ ค่ะ
ถูกชอบผู้เสียหายเนี่ยถูกฉ้อฉลเป็นการกระทำโดยฉ้อฉล และผู้เสียหายเนี่ย
อืม
สามารถที่จะไปยื่นฟ้องต่อคดีอาญาได้โดยแสดงเหตุในการฉ้อฉลต่อศาลได้ว่าที่ตัวเองยินยอมไปนั้นไม่ถูกต้องนะถูกฉ้อฉลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
และศาลจะต้องมาไต่สวนก่อนเมื่อศาลไต่สวนแล้วเนี่ยถ้าเห็นว่าเป็นจริงอย่างที่ผู้เสียหายยื่นศาลก็จะดำเนินคดีต่อไปเลยคือผู้เสียหายเนี่ยสามารถที่จะฟ้องได้ถ้าหากมี
โอเคโอเค
อ๋อค่ะ
เหตุฉ้อฉลตรงนี้นะครับฟ้องศาลได้
โอเคโอเค
ค่ะแต่ต้องตรวจสอบ
แล้วก็แต่ถ้าเผื่อว่าศาลเห็นว่าถูกต้องทุกอย่างมาแล้วศาลก็จะยกฟ้องไป
โอเค
อืมค่ะ
อันนี้ก็มีศาลตรวจสอบไปตอนท้ายอยู่ครับมีครับ
ไอ้คำว่าฉ้อฉลที่คุณพงษ์นิวัฒน์พูดถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าผู้เสียหายรู้สึกว่าถูกหลอกให้ยินยอมสามารถไปฟ้องศาล
อืม
ขอให้มีการเพิกถอนการยินยอมได้ถูกไหมฮะ
ในครั้งนั้น
ครับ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 
ถูกนะถูกนะ
ครับ
รู้สึกว่าถ้ารู้สึกว่าถูกหลอก
คืออันนี้เป็น
ถูกหลอกอืม
นี่ไปฟ้องศาลได้ถูกไหมฮะ
เรื่องของตัวผู้เสียหายนะครับว่าถ้า
โอเคโอเคเข้าใจ
ค่ะค่ะ
เขา
เข้าใจเข้าใจและด้วยความเคารพครับกระแสสังคมบางส่วนที่เขาคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นก็เพราะเขาไม่ค่อยไว้ใจอัยการที่จะให้อำนาจนี้แก่อัยการเกรงว่าจะไปช่วยลูกคนรวยพูดกันตรงๆอย่างเช่นเขามีคดีตัวอย่างที่คาหัวใจสังคมอยู่คดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาซิ่งเฟอร์รารี่ไปชนตำรวจตายนะฮะ4
อืม อืม
ปีผ่านไปยังไม่ฟ้องกันเลย3ข้อหาหมดอายุความไปแล้ว1ข้อหาเหลือ2ข้อหาเขาถามว่าคดีแค่นี้ประจักษ์พยานก็ครบถ้วนทำไมดึงกันจัง3 4 5 ปีผ่านไปยังไม่ฟ้องเลยแปลว่าอะไรเนี่ยเขาไม่ไว้ใจตรงนี้
เขาจะไปช่วยบางกลุ่ม
คุณพงษ์นิวัฒน์อธิบายเรื่องคดีนี้หน่อยสิครับ
อืม
คดีเรื่องนี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้ ดูหรือว่า ตรวจสำนวนโดยตรงนะครับเพราะว่า
ครับ
ยังไม่อยู่ในขั้นที่จะมาถึงผมนะครับยังไม่
ค่ะ
ครับ
ถึงที่จะมาพิจารณาตอนนี้แต่ผมขอเรียนนี้ว่า
ครับ
พนักงานอัยการการที่จะดำเนินการอะไรก็ตามเนี่ยคือต้องดูจาก หลักกฎหมายเป็นหลักอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะมีเอ็นเอียงไปฝ่ายไหนเท่านั้นต้องเป็นกลางให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอยู่แล้ว
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะไปว่าจะไป จะไปทำอะไรที่จะไปช่วยเหลือใครอะไรเงี้ยคงจะไม่ใช่ก็ต้องดูในข้อจริงหลักฐานเป็นเรื่องๆไปนะครับ
ค่ะ
โอเคเข้าใจฮะเข้าใจฮะ
คงจะไม่ ครับครับ
คือมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะฮะโครงเรื่องไม่ได้ซับซ้อนประจักษ์พยานก็ครบถ้วนนะครับเขามีคำถามว่า4
ครับ
ปีผ่านไปเนี่ยทำไมไม่ฟ้องกันเสียทีจนกระทั่ง3ข้อหาหมดอายุความ1เหลืออีก2มันเข้าข่ายดองสำนวนอะไรประมาณนั้นน่ะที่เขาสงสัยเขาระแวงกันน่ะพออัยการบอกว่าจะมาขอแบ่งอำนาจศาลสั่งคุมประพฤติแทนการยื่นฟ้องเขาเลยระแวงเขาเลยไม่ไว้ใจ
โอ้ยิ่งระแวงยิ่งคิดไปเยอะเลย
เขาไม่ไว้ใจ
ค่ะ
คือนี่จะไปสรุปว่าการเป็นทุกเรื่องจะไปช้าหรือหมดก็ไม่ใช่นะครับผมว่าแต่ละเรื่องมันก็ต้องมีเหตุผลมี
ครับครับ
เหตุผลหรือมีข้อจริงต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
และผมคนที่ผมไม่ได้ตรวจหรือไม่ได้เห็นสำนวนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
โดยตรงนะครับแต่ในความเข้าใจผมเนี่ยนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยการที่อัยการ
ครับ ครับ ครับ
ท่านที่ทราบคือผู้ต้องหาเนี่ยขอความเป็นธรรมมาด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกว่าอัยการก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในข้อจริงในสำนวนเนี่ยมันจะมีการโต้เถียงกันอยู่โต้แย้งกันอยู่แล้วก็ยังไม่ชัดเจนตรงนี้เนี่ย
ครับ อืม
ก็ต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมก่อนให้ชัดเจนตรงส่วนนี้นะครับก็เพื่อให้
อืม โอเค
อืม
ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแต่ว่าไม่ใช่ว่าการที่มันช้าแล้วตรงนี้จะไปสรุปว่าเอ๊ะทำไมอัยการจะไปมีเจตนาช่วยใครหรือเปล่าคงจะไม่ใช่
โอเค ครับ
อืม
อย่างนั้นไม่ใช่
ครับครับโอเคเอาละครับครบถ้วนครบทุกประเด็นครับ
ครับ ครับ นะครับครับ ครับครับขอบคุณครับครับครับ
คุณพงษ์นิวัฒน์ครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านอัยการสูงสุดค่ะ
ครับครับครับ ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริภารนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะ
อืม
ต้องกราบขอบพระคุณท่านอัยการสูงสุดที่เห็นความสำคัญเห็นความจำเป็นในการที่จะอธิบายความแก่สังคม
ค่ะ ซึ่งมันก็มีรายละเอียดต่างๆที่ท่านได้อธิบายถึงเหตุผลของการที่มีการผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะคะ
ผมว่ามันเป็นประเด็นของสังคมที่ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ต้องรับผิดชอบมันต้องออกมาพูดเยอะๆอธิบายเยอะๆ
ใช่ ค่ะ
ส่วนจะอะไรอย่างไรก็แล้วแต่จะตกผลึกอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
จะคิดเห็นอย่างไร ใช่นั่นคือความเห็นของแต่ละส่วนที่จะมีข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ
คือหลักการดูดีนะ
หลักการดูดีลดคดีไง
คดีอาญาโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี
ค่ะ
ให้อำนาจอัยการในการพิจารณาว่า1จะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
อืม
ในกรณีไม่ฟ้องสามารถที่จะใช้อำนาจสั่งคุมประพฤติ
ค่ะ
ผู้กระทำผิดแทนการยื่นฟ้องต่อศาลก็ได้
อืม
มันหมิ่นเหม่มันฉวัดเฉวียนมันเฉียดฉิวกับการใช้อำนาจแทนศาลก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
แต่คราวนี้สังคมเขาระแวง
อืม
เอาแค่คดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
เผอิญมัน
ลูกหลานกระทิงแดงนะฮะ
คดีลูกคนรวยตอนนี้มันมีหลายคดีไงคนเลยยิ่งระแวง
4 ปีผ่านไปมันยังไม่จบ
ใช่ก็เลยกลัวว่าตรงนี้จะเปิดช่องให้หรือเปล่าว่าคนมีกระตังต่างๆถ้ามีคดีเนี่ยจะใช้ช่องทางตรงนี้ในการช่วย
แปลว่าอะไร พอไป คุยคดีแพรวาเข้ามาอีก
อ๋อ
สังคมยิ่งมีอารมณ์ยิ่งระแวง
ค่ะ อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยบนจอคอมพิวเตอร์ขึ้นเลยลายของ ไลน์ของเราของรายการนะครับพิมพ์เข้ามาที่ Spring Radio Spring Radio นะฮะ
โอ้ มีพูดมาเยอะ
Spring Radio เข้าไลน์ของเราได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะไลน์นะคะ นี่
เนี่ยเขาบอกว่า
ข้อความนี้บอกว่าถ้ามีกฎหมายการชะลอการฟ้องคดีอาญาที่มีโทษไม่เกิน5ปีจากอัยการรับรองว่านะคะมีแต่คนรวยเท่านั้นแหละที่จะได้รับการชะลอการฟ้อง
คุมประพฤติแทนการฟ้อง
นี่ไง ใช่นี่คือความคิดเห็นของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะที่รู้สึก
ลองคิดดูสิครับลูกคนมีกระตังแค่เขาให้ ไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม
ยังไม่ว่าง
ภายใต้เงื่อนไขที่กรมคุมประพฤติกำหนดยังเป็นปัญหาเลย
ยังไม่ว่างไงติดเรียน
โอ้วุ่นวายไก่กอโทษใครไม่ได้เจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤตินั่นแหละเป็นปัญหา
ค่ะ
ผมไม่ถือว่าแพรวาเป็นปัญหาเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติเนี่ยเป็นปัญหา เกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่ทราบเกิดโง่ในบัดดลไม่ใช่เกิดสมองดับโดยบัดดลหรืออย่างไรไม่ทราบนะฮะผ่อนปลนพอติดอ้างว่าติดเลยหนังสือจนกระทั่งพ้นระยะเวลาการคุมประพฤติ3 ปี
โอ้
แล้ว เดินไปเป็นประจักษ์พยานให้กับแพรวาที่พระมงกุฎว่าเอากันเข้าไป
นี่หัวอกผู้เสียหายมาแล้ว
นี่แหละ นี่แหละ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 ผมเข้าใจว่าทั้งหลายทั้งปวง มัน กระแสสังคมที่ส่วนหนึ่งเขาคัดค้านนะที่เขาระแวงอัยการก็เพราะเรื่องทำนองนี้นี่แหละ
และยุคนี้ไม่จบง่ายๆนะถ้าเกิดความระแวงกระแสสังคมนี้ถือว่ามาแรงนะคะความคิดเห็นต่างๆเรื่องนี้ค่ะ
ผมว่าท่านอัยการสูงสุดด้วยความเคารพและห่วงใยยิ่งนะฮะกลับไปเรียกสำนวนคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยามาดูเถอะ
จัดการให้เคลียร์ๆซะจะได้เรียกความเชื่อมั่นจากสังคม
กี่ปีมาแล้วเนี่ย4 ปีไหม4 ปี
เกิดตั้งแต่ปี55 4 ปีละใช่ค่ะ
4 ปี 4ปีผ่านไปนะ
ใช่ค่ะกันยา 55 ค่ะ
4ปีผ่านไปเดิมตั้ง3ข้อหาหมดอายุความไป1
เพราะมันมีอายุความ1ปีไง
ช่างมัน ข้อหาหนักข้อหาเบาจำคุกกี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือลากจนกระทั่งหมดอายุความมันตลก
แต่มันต้องดำเนินการตามกระบวนการใช่ มันทำลายหัวใจความรู้สึกผู้คนเหลืออีก 2
เหลืออีก 2 เหลืออีก 2เหลืออีก2ผมจำได้ละ ที่เหลืออีก2ข้อหานั้น1ใน2ข้อหาอายุความ5ปี
ใกล้แล้วสิ
อายุความ5ปี
ปี55นี่59แล้วใกล้ละ
<laughs> ผมไม่รู้
ใกล้ละ อ่ะฝากถึงอัยการแล้วกันนะคะช่วงนี้เราไปพักกันก่อนค่ะ
เอา
เดเล็กเอเชียเหรอรถโดนชนท้าย